สวัสดีครับ กลับมาพบกับการสรุปข่าวประชาสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 จะมีข่าวอะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นจากกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ก่อนเลยนะครับ วันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 ให้การแนะนำส่งเสริมในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน แก่คณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนบ้านดงดารา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2567 การยางแห่งประเทศไทยเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จัดโครงการฝึกอบรม การพัฒนาศักยภาพจุดรวบรวมยางพาราเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับการพัฒนาจุดรวบรวมยางพาราให้ได้มาตรฐานให้สอดคล้องกับตลาดนำการผลิตให้แก่คณะกรรมการของกลุ่มชาวสวนยาง และกลุ่มพัฒนาชาวสวนยาง ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน วันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2567 นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีพุทธศักราช 2567 บำบัดทุกข์ บำรุงสุข และให้บริการประชาชนจังหวัดอุดรธานี โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ณ โรงเรียนสามัคคีพิทยาคาร ตำบลสามัคคี อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มตรวจการสหกรณ์ครับ วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 คณะทำงานดิจิทัลของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำโดยนายสิริพงษ์ สิริสุภัสสร พร้อมคณะตรวจเยี่ยมกระบวนการทำงานของศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช ณ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและรับทราบขั้นตอนการทำงานจริงในการให้บริการ ความพร้อมของระบบ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเจ้าหน้าที่ในการให้บริการของศูนย์พิรุณราช วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายวชิระแก้วพเนา นายอาทิตย์พรหมทรือ นายปัญญาน้อยมณีวัน และนายสุทธินันท์ศรีแสง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านดุงสามัคคีจำกัด วันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2517 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี จัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัด แก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง จกบ ครั้งที่ 1/2567 เพื่อติดตามการแก้ไขข้อบกพร่อง ตามข้อสังเกตทางการเงินการบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการเปิดประชุม ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ครับ วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2567 นายสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้ กองทุนพัฒนาสหกรณ์ครั้งที่ 3/2567 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับ วันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2517 นายสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร่วมเป็นกำลังใจให้สมาชิกทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการบริหารสินเชื่อแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ภายใต้กิจกรรมปลูกข้าวนาปรังของสหกรณ์การเกษตรกุมภวาปีจำกัด วันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 ตรวจเยี่ยมสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการเลี้ยงวัวแก้จนคนอุดร ณ สหกรณ์การเกษตรอำเภอเพ็ญจำกัด วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2517 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี จัดประชุมโครงการเชิงปฏิบัติการ แนวทางการให้บริการของกองทุน และแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2517 ณ สหกรณ์การเกษตรอำเภอเพ็ญจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์นะครับ วันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 เข้าร่วมประชุม เชื่อมโยงเครือข่ายการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย ศูนย์การเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร สพก.และแปลงใหญ่ระดับจังหวัด ครั้งที่ 1/2517 ณ แปลงใหญ่ผู้ปลูกมะม่วงเพื่อส่งออก ตำบลอุบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 นางวิไลลักษณ์ ผิวหูม และเจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ร่วมกิจกรรมตลาดนัดข้าวเปลือก เพื่อช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่ขายข้าวให้ได้ราคาดี และเกิดการเชื่อมโยงผลผลิตของเกษตรกรกับสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ณ สหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2517 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี นำทีมโดยว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินตามนโยบายรัฐ ณ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ เข้าแนะนำ ส่งเสริม และติดตามการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวขวัญเมืองเพน ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1นะครับ วันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี ของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมทหารราบที่ 13 จำกัด ณ กรมทหารราบที่ 13 วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2516 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1และคณะ เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์ออมทรัพย์ร13,003 จำกัด ณ ที่ทำการสหกรณ์ วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สหกรณ์ออมทรัพย์ร13,001 จำกัด ณ โรงภาพยนตร์ร13,001 วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1และคณะ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลอุดรธานี จำกัด ณ ที่ทำการสหกรณ์ วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1เข้าติดตามการชำระหนี้เงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ ของสหกรณ์การเกษตรโคกพะทายป่ายไม้งามจำกัด วันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายประสิทธิ์เทพมุนี และนางสาวรัชนีกรบุญสัง เข้าร่วมประชุมใหญ่กลุ่มสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนิคมเชียงพิณจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2ครับ วันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์โคนมศรีธาตุจำกัด ณ ที่ทำการสหกรณ์ วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่ม 2 เข้าร่วมตรวจเยี่ยม แนะนำส่งเสริม การดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรอุตสาหกรรมมันสำปะหลังศรีธาตุจำกัด วันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรศรีธาตุจำกัด วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์2เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรวังสามหมอจำกัด วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 และคณะเข้าตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรทำนาวังสามหมอ ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 ครับ วันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อแนะนำให้สหกรณ์ปฏิบัติตามข้อบังคับและระเบียบของสหกรณ์อย่างเคร่งครัด ณ ที่ทำการสหกรณ์ปศุสัตว์กุมภวาปี วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการของสหกรณ์การเกษตรเมืองหนองหานจำกัด วันที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อชี้แจงโครงการรับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิก ณ ที่ทำการกลุ่มเกษตรกรทำนาพังงู วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 เข้าแนะนำส่งเสริมการจัดทำบัญชีแก่เจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกุมภวาปีจำกัด วันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 เข้าแนะนำส่งเสริมการรวบรวมข้าวเปลือกของกลุ่มเกษตรกรทำนาพังงู ณ ที่ทำการของกลุ่มเกษตรกรทำนาพังงู ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 ครับ วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรบ้านผือจำกัด วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 และคณะเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรน้ำสมจำกัด วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรบ้านผือจำกัด วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 4 พร้อมคณะ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอนายูงจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 ครับ วันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการกลุ่มเกษตรกรทำนาโนนหวาย วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 และคณะ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 และคณะ พร้อมด้วยนิติกร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ผู้เลี้ยงสุกรอำเภอกุดจับจำกัด วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 5 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์โคนมหนองวัวซอจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 ครับ วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 และคณะ เข้าติดตามการจัดทำบัญชีให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ปิดบัญชี ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนอำเภอสร้างคอมจำกัด วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2517 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรอำเภอเพ็ญจำกัด วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 ของสหกรณ์การเกษตรผสมผสานอำเภอเพ็ญจำกัด ต่อไปเป็นข่าวของฝ่ายบริหารทั่วไปครับ วันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมประชุมกรมการจังหวัด ครั้งที่ 1/2567 ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี